แต่ก็เห็นเห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้อง เนี่ย ดอกงามเลยครับ นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดตะไคร้หนาแหล่เนาะพี่น้องดอกงาม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับหกสิบสี่ มื้อนี้เฮาก็มามาไต่เห็ดนะครับประมาณตีสี่นะครับพี่น้อง เฮาก็มาเพาะนะครับนี่เป็นเห็ดนาแหล่เนาะครับพี่น้อง นะครับเป็นบ้านนะครับ เห็ดก็สิห่างเล็กน้อยดอกครับเพราะว่ามันเกิดหลายมื้อแล้ว เห็ดมันเฒ่าถิ่มหมดแล้วครับ ไปครับไปเก็บน้ำกันบัดเนี่ย อันนี้ก็เป็นกีเห็ดตะไคร้นะครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้บานครับพี่น้อง บานงามๆนะครับ ฝนตกต่อกันมาสามมื้อแล้วพี่น้อง เห็ดก็ สิแบบประมาณว่าเน่าถิ่มเนาะครับพี่น้อง เก็บบ่ทัน นี่เป็นกีเห็ดไข่นะพี่น้อง งามไม่ได้พี่น้อง มีจุ่มหนึ่งครับเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง เป็น กีมันนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็ดตะไคร้บาน ดอกน้อยๆเองได้พี่น้องเด้อของบาน ของบานเลยพี่น้อง นี่กีหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดหน้าแหล่ครับ บานมาแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> ถือฝนหน้าตาข้างบ่งามไปเลยพี่น้อง นี่เห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกแข็งเลยพี่น้อง กีหน่อยน้ำกีหน่อยน้ำ นี่ดอกนึงครับพี่น้องนี่นาแหละ นี่ตะไคร้บานครับพี่น้อง บานน้อยหน่อย นี่ก็เห็ดตะไคร้บานครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดหน้าแหล่ดอกนี้พี่น้องบักใหญ่เลย ปื๊ด เห็ดกอครับพี่น้อง นี่เห็ดกอครับพี่น้อง เห็ดหนังวัวครับ เห็ดนั่นแหละครับ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่บานพี่น้อง อ๋อมันนี่เห็ด เห็ดหน่อยครับครับพี่น้อง มันถึกน้ำมันเปื่อยเนาะ หายากจังหน่อยครับมัน ดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็ดตะไคร้ นี่ครับ นี่จุ่มหนึ่งครับพี่น้อง อยู่ในอุ้มใหม่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ตะไคร้หน่อย นี่ดอกหนึ่งครับ งามๆเลยพี่น้อง เบื้องบานนี่พี่น้อง บานแบบนี้เลยครับ นี่บานหนึ่งครับพี่น้อง ขาวงามครับ นี่กีหนึ่งพี่น้อง นี่บานหนึ่งครับพี่น้อง นี่บานหนึ่งพี่น้อง นี่ตะไคร้นะครับ เห็ดไข่ครับ นี่เป็นเห็ดไข่เนาะพี่น้อง บานหนึ่งครับ เห็ดไข่บานครับพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงเขาเนาะพี่น้อง เห็ดไข่น่าแหละพี่น้อง นี่เห็ดนาแหล่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดไข่บานนะพี่น้องเบิ่งเกิดอยู่ใต้หญ้า มันดอกงามอยู่พี่น้อง เบิ่งบานนี่พี่น้อง งามเลยครับ เห็ดตะไคร้ เบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง จุ่มงามงามพี่น้อง เนี่ย มาแล้วพี่น้องได้แกงแล้วเด้อครับเบิ่งดิ เห็ดมีได้ดอกงามๆครับพี่น้อง ขึ้นมาทั้งเขานะ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง งามเลยครับ นี่เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ดอกงามพี่น้อง นี่ก็เห็ดตะไคร้เลยครับ นี่บานนึงครับพี่น้อง เห็ดตะไคร้ อยู่ทั้งยอดเขาได้พี่น้องมีแต่ดอกงามๆมือละ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง อุ้ยหัก โอ้เสียดายเด้ <laughs> ปาดเอาคือเก่าละ มันกรอบ น่าแหละพี่น้อง นี่ตะไคร้ครับพี่น้อง งามครับ อันนี้ดอกนึงพี่น้อง นี่บานหนึ่งครับ นี่ดอกนึงพี่น้อง เห็ดตะไคร้หนาแหล่เนาะพี่น้องดอกงามๆเลยครับ นี่สองบานพี่น้องเห็ดตะไคร้ บานนึงครับพี่บานนึงครับพี่น้อง มองนี้ตั้งกล้องไม่ได้ครับสั้น เห็ดไข่บานนะพี่น้อง งามนะครับ นี่ดอกนึงครับ เห็ดตะไคร้ กี่นึงครับพี่น้อง แต่เห็น นี่บานหนึ่งครับเห็ดตะไคร้ ขาในไปเง่าพี่น้องขา จุ่มเห็ดตะไคร้หนาเหลืองครับพี่น้อง ไม่ค่อยนานแล้วครับพี่น้อง ไข่ครับ นี่กีหนึ่งครับ
งามไหมคะ
นี่ตะไคร้ นี่เห็ดแดงไอ้นี่เห็ดเขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้อง เนี่ย ดอกงามเลยครับ ไข่ครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเห็ดตะไคร้ อันนี้ผมเอาดินกบไว้ได้พี่น้อง งามค่ะงามแน่พี่น้อง แต่อันนี้เสีย ให้เพิ่นจิ้มนะพี่น้อง นี่ดอกหนึงครับพี่น้องเห็ดตะไคร้ จะมันยังกินแน่พี่น้องเดี๋ยวอยู่เครื่องเดียวเห็นบ่เนี่ย นี่เห็ดนาแหล่นะพี่น้อง เกิดอยู่ใต้ก้อนหินเลยครับ สรุปผลงานเช้านี้เนาะพี่น้อง ได้ประมาณนี้ครับส่วนมากสิเป็นเห็ดเถาไข่แล้วครับพี่น้องเห็ดนาแหล่นะเริ่ม บ่มีแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับขอบคุณที่มารับชมนะครับขอบคุณครับ